Hi my daisies, welcome back to JaiLamer Channel นะคะ Another video on our Road to Self-Love playlist is here. วันนี้จะมาพูดถึงหัวข้อดูแลตัวเองยังไงในวัย ยี่สิบห้า คนที่ติดตามจ้ายมีตั้งแต่เด็กกว่าอายุเท่ากันแล้วก็โตกว่าเผื่อน้องๆก็สามารถเอาคลิปนี้ไปเป็น inspiration ก็สามารถเมนให้คำแนะนำกันได้เลยนะคะ ปีนี้เป็นปีที่จ้ายตั้งใจที่อยากจะ put effort ให้กับ well-being ของตัวเองมากๆ ทั้งเรื่องงานสุขภาพกาย สุขภาพใจ เป้าหมายในชีวิต การเก็บออม แล้วก็ relationship กับทั้งตัวเองแล้วก็คนรอบตัวนะคะ วันนี้จ้ายก็เลยรวบรวมมา สิบ ข้อนะคะ ในสิ่งที่จ้ายทำแล้วรู้สึกว่าเออมันช่วยทำให้ชีวิตจ้ายอะดีขึ้น เวลาพูดถึงการดูแลตัวเองอย่างแรกที่จะ pop up ขึ้นมาซึ่ง basic มากๆก็คือเรื่องของการออกกำลังกายนะคะจ้ายไม่รู้ว่าทุกคนสังเกตไหมแต่ว่าจ้ายรู้สึกว่าตัวเองอะหุ่น firm ขึ้น ทุกคนน่าจะรู้ว่าที่ผ่านมาจ้ายเป็นคนที่ออกกำลังกายน้อยมากๆ จริงๆ ปีนี้ได้กลับมาลองตีเทนนิสด้วยนะคะ ก็รู้สึกแบบ happy มากๆเลยจริง ๆ ตอนเด็กๆอะจ้ายเคยเรียนตีเทนนิสแบบจริงจังพอโตขึ้นมาเหมือนได้กลับมาลองเล่นก็รู้สึกว่าเออสนุกดี แล้วก็มันมีเพื่อนไปตีด้วยกันด้วย นอกนั้นจ้ายก็จะออกกำลังกายในห้องนะคะ ก็จะเน้นเป็นพวกแบบ wall pilates pilates board body weight จริงๆ ส่วนตัวจ้ายดูหลายช่องเนาะเพราะว่าเราไม่ใช่คนที่ออกกำลังกายเป็นประจำอะก็จะต้องค่อยๆ หาช่องที่รู้สึกว่ามันตอบโจทย์เราไปเรื่อยๆ อย่างบางอย่างเนี่ยเล่นแล้วมันเหนื่อยเกินไปพอเรายังไม่ฟิตอะมันจะเสียกำลังใจมากแล้วมันจะไม่อยากเล่นต่อจ้ายมีช่วงที่รู้สึกอืดมาก แล้วก็ดูแต่ซีรีส์ขนาดเราไม่ได้ทำอะไรเรายังรู้สึกเราเหนื่อยเลยอะมันเกิดจากการที่ร่างกายเราอะมันไม่ active จ้ายได้มาออกกำลังกายได้เอาเหงื่อออกมาได้ใช้ muscle อะไรต่างๆ ที่เราไม่ค่อยได้ใช้อะมันทำให้ร่างกายอะเราอะตื่นตัวสมองเราก็ตื่นตัว แล้วที่สำคัญก็คือช่วยเรื่อง posture เราด้วย มันช่วยเสริมบุคลิกให้เราแบบดูดีขึ้นดูมั่นใจขึ้น ข้อ สอง นะคะก็คือเรื่องของการกิน ทุกคนรู้จ้ายเป็น food lover ชนิดที่ unhealthy ด้วย คือ love มากพวกของมันของทอดหม่าล่าอะไรเงี้ยคือกินเป็นชีวิตจิตใจ เริ่มตั้งแต่ปีที่แล้วอะจ้ายมีการปรับลดพวกนี้ลงไปเยอะมากๆ แล้วก็ปรับการกินของตัวเอง เพราะว่าส่วนตัวจ้ายมีปัญหาเรื่องกระเพาะค่อนข้างเยอะ ทุกครั้งที่ไม่สบายอะคือไม่ได้เป็นไข้ไม่ได้เป็นหวัดอะไรทั้งนั้น มันคือเรื่องของกระเพาะอย่างเดียวเลยจ้ายเป็นคนที่กินแบบ unhealthy แล้วก็กินเวลาที่มันไม่ควรอะกินดึกกินเสร็จแล้วก็นอนเป็นกรดไหลย้อน เป็นโรคกระเพาะเรื้อรัง ซึ่งปัจจุบันจ้ายก็มีการปรับเปลี่ยนนิสัยการกิน แต่ว่าเราไม่ได้ว่าไปซีเรียสแบบห้ามกินหม่าล่าเลย ห้ามกินของทอดเลย เราปรับลดให้มัน balance มากขึ้น กินอาหารให้ครบ ห้า หมู่ กินผักผลไม้เป็นประจำแล้วพวกของทอดของมันอะไรที่เราชอบอย่างเงี้ยมันยังกินได้อยู่เพียงแต่ว่าอย่าถี่ สิ่งสำคัญอีกอย่างที่จ้ายทำก็คือจ้ายทำอาหารกินเองบ่อย การกินข้าวนอกบ้านอ่ะคือยังไงมันก็ไม่ได้healthy เท่ากับในบ้าน ผงชูรสเยอะรสชาติจัด อย่างส่วนตัวจ้ายเป็นคนที่แพ้ผงชูรสมากๆนะคะ กินข้าวนอกบ้านประมาณสัก สองถึงสาม วันติดกันอย่างเงี้ยปากคือขึ้นผื่นหมดเลย ร่างกายอ่ะมันก็จะบอกเราเองว่าพอเถอะ อีกอย่างก็คือปีนี้จ้ายอยากที่จะฝึก skill การทำอาหารมากขึ้น เป็นการใช้เวลาไปอย่างมีประโยชน์มากๆ พูดถึงเรื่องการฝึก skill นะคะ ก็จะโยงมาที่ข้อ สาม ก็คือการ discover new skills ปีนี้เป็นปีที่จ้ายอยากที่จะลองเรียนรู้อะไรใหม่ๆ อยากค้นพบว่าเราชอบอะไร อย่างงานคอนเทนต์ที่จ้ายทำอยู่อะจ้ายชอบมากๆ แล้วก็happy กับงานที่ตัวเองทำเพียงแต่ว่าจ้ายอยากจะมีธุรกิจอื่นที่เป็นของตัวเอง แต่สิ่งหนึ่งที่จ้าย struggle เลยตอนนี้ก็คือจ้ายไม่รู้ว่าจ้ายอยากจะทำอะไร ซึ่งมันก็ต้องเริ่มจากการที่รู้ว่าตัวเองชอบอะไร ชอบมากจนอยากเอามาทำเป็นธุรกิจจ้ายอะคุยเรื่องนี้กับบีมใช่ไหมบีมบอกว่าจ้ายอะมีทั้งเงินทั้งเวลาทำไมไม่ลองไปเรียนไป take course ไปลองค้นหาตัวเองดูว่าเราชอบอะไรไม่ชอบอะไร ค่อยๆเรียนรู้ตัวเองไป เพราะว่าวันนี้เราเพิ่งอายุแค่นี้เองอะมันยังมีแบบ the rest of our lives ให้เรา figure out ซึ่งตรงเนี้ยเป็นอะไรที่จ้าย admire บีมมากๆเออจริงๆทุกคนน่าจะรู้ว่าบีมอะเกิดมาในครอบครัวที่พร้อมมากๆ แต่ว่านางเป็นคนที่ไม่เคยหยุดนิ่งเลยอะเป็นคนที่แบบพร้อมเรียนรู้อะไรใหม่ๆตลอดเวลา คืออยู่ที่กระบี่อะนางก็ทำงานหนักมากๆอยู่แล้ว ทั้งมีคาเฟ่ดูแลร้านอาหาร แล้วก็มีร้านขนมตัวเองแยกออกมา คือที่เป็นอยู่ทุกวันอะงานก็หนักมากอยู่แล้ว แต่ว่าถ้านางมีเวลาสักแบบวันสองวันอย่างเงี้ย นางก็คือบินขึ้นกรุงเทพมา แล้วก็มาลงเรียนคอร์ส เป็นคนที่ใช้เวลาได้แบบคุ้มค่ามากๆอะซึ่งเอาจริงๆรู้สึกว่าจ้ายเป็นคนโชคดีมากนะที่เรามีเพื่อนสนิทที่มี energy ดีๆ แบบนี้ช่วย drive ให้เราแบบไปทำอย่างอื่น อย่างล่าสุดจ้ายมีเวลาว่างขึ้นมาก็เลยเออบินไปหาบีมแล้วก็บอกบีมว่าอยากลองเรียนทำขนมดู บีมก็เลยให้จ้ายทำเบเกิล happy มากแบบสนุกมากก็เป็นอะไรที่เราไม่เคยทำมาก่อน ก็มาลองดูกันนะคะ ว่าปีนี้จะจะได้ลองทำอะไรใหม่ๆบ้าง เป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคนมีความกล้าออกไปค้นพบตัวเองกันนะคะ ต่อไปนี้ก็จะเป็นการดูแลตัวเองเพื่อภาพลักษณ์ที่ดีแบบภายนอกเนาะ skin care body care แล้วก็ hair care คือจ้ายทำงานสายนี้เนาะแน่นอนว่าจ้ายเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับเรื่องรูปลักษณ์ภายนอกแล้วก็บุคลิกมากๆ เพราะเถียงไม่ได้นะว่า beauty privilege is real ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องหน้าตาเลยนะ แต่การที่เราแบบ dress well บุคลิกดี ผมสวย แต่งตัวดี มันช่วยเสริมบุคลิกให้เราแบบดูดี ดูน่าเข้าหา ดูมีเสน่ห์ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันก็จะ attract สิ่งดีๆ เข้ามาหาเราเหมือนกัน ทุกปีเนี่ยจ้ายให้ความสำคัญกับ skin care มากๆอยู่แล้ว แล้วก็จะมีอัปเดต product ที่จ้ายใช้มาเรื่อยๆใน vlog แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดในปีนี้ก็คือเราเริ่มใช้ anti aging product ค่ะ คืออายุ ยี่สิบห้าจ้ายไม่ได้คิดว่าตัวเองอายุเยอะนะ ยังรู้สึกว่าเราเป็น baby อยู่ แต่พวกริ้วรอยเล็กๆเนี่ยมันก็มาตามวัยตามไลฟ์สไตล์ที่เราใช้ แล้วอย่างส่วนตัวจ้ายเป็นคนที่นอนดึกบ่อย พวกความเหนื่อยความโทรมหรือว่าริ้วรอยในผิวเนี่ยเขาก็จะตามมาเป็นเรื่องปกติมากๆ ช่วงนี้ก็จะมีใช้น้องคนนี้นะคะ เป็น EUCERIN Epicelline Serum เพิ่มมาใน routine ด้วย น้องคนนี้เขาเป็นเซรั่มลดริ้วรอยโดยเฉพาะ จริงๆจ้ายมีพูดถึงใน vlog ก่อนหน้านี้เนาะ อย่างที่บอกว่าโดนพี่แม็กป้ายยามาเพราะเขาบอกว่ามันดีมาก แล้วมันดีจริงๆทุกคน ตอนนี้จ้ายใช้มาเป็นเดือนแล้วรู้สึกได้เลยว่าผิวมันอิ่มฟูอิ่มน้ำดูกระชับเต่งตึง มันดูแบบมีน้ำในผิวอะทุกคนเห็นปะแล้วริ้วรอยดูจางลงจริง แล้วคือ texture ตัวเนี้ยเขาดีมาก มันจะไม่ใช่เซรั่มที่เป็นเนื้อน้ำน้ำเขาจะออกมีความเป็นแบบครีมที่เนื้อบางเบาซึมไวแบบเนี้ย แล้วคือน้องเบาผิวมาก ตัวนี้ทาได้ทั้งเช้าและเย็นเลย ตัวนี้ดีจริงทุกคนเห็นผลดูได้จากรูป before และ after ผิวอะมันดูเด็กลงอิ่มฟูเรียบเนียน ใครที่รู้สึกว่าเออผิวเริ่มมีริ้วรอย และอยากที่จะเริ่มลองใช้พวก anti aging product นะคะจ้ายแนะนำน้องคนนี้เลย Eucerin อะเขาคิดค้นสารตัวนี้มากว่า สิบห้า ปี เป็นการศึกษาเกี่ยวกับศาสตร์ epigenetics ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของการร่วงโรยของเซลล์ผิวที่เกิดจากปัจจัยแวดล้อมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอายุมลภาวะ ความเครียดหรือว่าไลฟ์สไตล์ ได้ออกมาเป็นสาร Epicelline หนึ่งเดียวตัวนี้ที่สามารถเข้าไปจัดการปัญหาต้นตอของผิวแก่ได้จริง ๆทำให้น้องเซรั่มขวดนี้นะคะลดริ้วรอยได้เก่งแล้วก็เห็นผลดีมาก ต่อมาเรื่องของผมนะคะ อย่างที่ทุกคนรู้ว่าจ้ายเพิ่งไปตัดผมมา เป็นช่วงที่รู้สึกว่าชีวิตอื่นๆ อยาก boost พลังตัวเองก็เลยตัดผมซะเลย คือไม่รู้ทุกคนเป็นไหม แต่เวลาที่เราเปลี่ยนทรงผมอ่ะมันจะมี energy อะไรสักอย่าง แต่ที่จ้ายชอบมากก็คือเวลาผมสั้นอ่ะมันดูแลผมง่าย เป่าแป๊บเดียวก็แห้งแล้ว ไม่ต้องเสียเวลาเซ็ตผมนานนะคะทำให้จ้ายรู้สึกว่าเออเราไม่ต้องขี้เกียจสระผม ตอนนี้ก็คือติดใจผมสั้นเพราะรู้สึกว่ามัน fresh ดูสดใส แล้วก็ที่สำคัญดูเด็กลงด้วย ส่วนเรื่อง hair care นะคะจ้ายไปอ่านมาว่าสาวจีนเนี่ยเขาจะชอบใช้แชมพูเด็ก แล้วก็จะไม่ทำสีไม่ทำเคมีกับผม แล้วคือผมเขาว่ามันดูเป็นธรรมชาติสุขภาพดีมากๆ ก็จะเห็นได้ว่าตอนเนี้ยจ้ายทำผมสีเข้มแล้วนะคะ จริง ๆ ตอนแรกอะจ้ายย้อมมาเป็นสีที่แบบแทบจะดำเลยอะทุกคน แต่ว่าตอนเนี้ยคือสีผมเขาหลุดแล้วนะคะ ก็คือเริ่มมีความแดงความน้ำตาลเข้ามา แล้วจ้ายก็คิดว่าปีเนี้ยจ้ายจะไม่ย้อมผมแล้ว ก็คือจะปล่อยเป็นอย่างนี้ไปเลย
บอกเลยจ้ายเป็นคนที่ลงทุนกับผมและหนังศีรษะเท่ากับการลงทุนกับหน้า เพราะว่าเขาอะคือ skin ตัวเดียวกันนะ ทุก หนึ่งถึงสอง เดือนจ้ายจะทำทรีทเมนต์ดีท็อกเส้นผมแล้วก็หนังศีรษะ รวมถึงการเติมไฮยา เติมโปรตีนแล้วก็เคราตินให้ผมอยู่เป็นประจำแล้วรู้สึกเลยว่าผมมาร่วงน้อยลง แล้วก็แกนแข็งแรงขึ้น ผมหนาขึ้น เราจะใช้ผมเยอะเท่าไหร่ก็ได้ แต่อย่าลืมดูแลเขาให้ดีด้วยนะ
ต่อไปก็คือ body care นะคะสำคัญมากคือจ้ายพูดกับทุกคนตลอดว่าอยากให้ทาโลชั่นเป็นประจำเรามีผิวที่มันดีอ่ะมันไม่ได้จำเป็นว่าต้องขาวนะ เวลาที่เรามองไปแล้วเราเจอคนที่ผิวดีอ่ะมันจะเหมือนแบบมีออร่าติดตัวออกมา แล้วเขาจะดูมีเสน่ห์ดูน่าเข้าหามากๆ คือต่อให้เราเป็นคนขาว แต่ว่าผิวเราแห้งอ่ะมันก็ผิวไม่สวยอยู่ดี เพราะฉะนั้นอย่างส่วนตัวเนี่ยจ้ายก็จะเน้นในเรื่องของความชุ่มชื้นแล้วก็ brightening เป็นหลักนะคะ สบู่เนี่ยจ้ายก็จะมีใช้ทั้งที่เป็นสบู่ปกติ แล้วก็ shower oil ควบคู่กันไป เพราะส่วนตัวเป็นคนที่ผิวแห้งมากๆ ส่วนโลชั่นเนี่ยก็จะมีใช้ที่เป็นประจำนะ จะเป็น Eucerin Spotless อันนี้เคยป้ายยาแนะนำไปแล้ว แล้วก็ยังใช้อยู่เรื่อยๆเป็นประจำ คือน้องดีจริงๆ ตัวนี้จะช่วยเน้นเรื่องความกระจ่างใสลดริ้วรอยนะคะ แล้วก็เนื้อชุ่มชื้น ผิวมันจะดูเนียนดูละเอียดขึ้นจริง ๆ คือผิวตอนเนี้ยที่ดูละเอียดดูกระจ่างใสขึ้น ขอยกเครดิตให้น้อง Eucerin Spotless เลย แล้วก็ช่วงนี้นะคะ ก่อนนอนจะใช้เป็นตัวนี้ของ L'Occitane Almond and Flower Milk Concentrate คือเนื้อชุ่มชื้นมากแต่ว่าไม่หนักผิวไม่เหนอะหนะเป็นโลชั่นที่รู้สึกว่าทาโบกได้เลยก่อนนอนก็ยังรู้สึกว่านอนสบายตัวอยู่ เพราะว่าเขาไม่ได้เหนียวเหนอะหนะแบบนั้น ที่สำคัญคือหอมมาก จ้ายชอบกลิ่นแบบเนี้ย มันไม่ได้หวานเลี่ยนแต่ว่ามันเป็นกลิ่นที่ทาแล้วรู้สึกตัวสะอาดอะข้อ ห้า นะคะก็คือเรื่องของที่อยู่จ้ายรู้สึกว่าเรื่องของที่อยู่อะสำคัญมาก ยิ่งคนที่ทำงานแบบจ้ายจ้ายใช้ชีวิตในห้องเนี้ยคือประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ทำงานถ่ายงานคิดคอนเทนต์อยู่ในพื้นที่ตรงเนี้ย สี่สิบห้า ตารางเมตร ถามว่าเล็กไหมอึดอัดไหมจ้ายรู้สึกว่ามันขึ้นอยู่กับว่าเราทำให้พื้นที่เนี้ยมันเป็น safe space ของเราได้มากแค่ไหน เราจัดห้องให้มันรู้สึก flow ได้ไหม ทุกคนจะเห็นได้เลยว่าจ้ายอะจัดห้องใหม่ตลอดเวลา เพราะการที่เราอยู่แบบเดิมตลอดนานๆอะมันทำให้สมองเราตันจ้ายอาจจะต้องคอย refresh สภาพแวดล้อมของเราเรื่อยๆ มันช่วยให้ mental health ของเรามันดีขึ้นจริงๆนะ แล้วเวลาที่เราจัดห้องใหม่แล้วเรารู้สึกว่าอุ้ยมันมี flow อะไรที่ต่างออกไปอะพอห้องเรา flow อะสมองเราก็ flow อยากให้ทุกคนนะคะ ให้เวลาให้ความสำคัญกับการจัดห้อง อย่างส่วนตัวจ้ายไม่ได้คิดว่าตัวเองเป็นคนแต่งห้องสวยนะ แต่จ้ายรู้สึกว่าห้องเนี้ยเฮ้ยเดินเข้ามาแล้วเรารู้สึกว่าเนี่ยแหละ ห้องของJaiLamer มีรูปหนังรูปอนิเมะที่จ้ายชอบ มีรูปกับครอบครัวกับเพื่อนกับแฟน คือห้องเนี้ยมันคือ story ของชีวิตจ้ายอะ and every time I'm in this small room อะ I feel home ถ้าใครที่มีนิสัยเป็นคนรกแบบจ้ายอะมันไม่ใช่เรื่องผิดนะ เราก็ไม่ต้องรู้สึกผิดด้วยเวลาที่ห้องรก เพียงแต่ว่าเราก็ต้องจัดแบ่งเวลามาทำความสะอาดมาเคลียร์ห้องบ้าง อยู่กับอะไรที่ไม่เป็นระเบียบนานๆ ความคิดของเราก็จะไม่เป็นระเบียบเหมือนกัน อย่างที่บอกนะคะทำที่อยู่เนี่ยให้เป็น safe zone อยู่แล้วเติมพลังได้หายเหนื่อยได้ ไม่จำเป็นเลยว่าจะต้องเป็นพื้นที่ที่แบบใหญ่โตไม่ต้องอยู่บ้านที่หรู อย่างจ้ายอยู่คอนโดเนี่ย สี่สิบห้า ตารางเมตร มันไม่ได้ใหญ่เลยนะ แต่จ้ายไม่เคยรู้สึกว่าห้องเนี้ยมันเล็กจ้ายรู้สึกว่าเออเหมือนจ้ายอยู่บ้านจ้าย happy กับการอยู่ห้องนี้มาก ข้อ หก นะคะ therapy เริ่มเข้ามาหัวข้อแบบ deep ๆหนักๆหน่อยละ เรื่องการบำบัดจิตใจเนี่ยเคยรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ไกลตัวมาตลอดเลย จนล่าสุดจ้ายได้มีโอกาสพูดคุยกับรุ่นพี่ที่เป็นนักบำบัด เขาทำให้จ้ายรู้จักแล้วก็เข้าใจตัวเองมากขึ้นแบบที่เราไม่เคยรู้จักตัวเองแบบนี้มาก่อนอะจริงๆ พวก trauma หรือว่าปมในชีวิตอะมันเกิดจากสิ่งที่เราพบเจอในวัยเด็ก ซึ่งมีผลกระทบต่อปัจจุบันของเราในวัยผู้ใหญ่ ทั้งเรื่องสุขภาพจิต การเลือกเพื่อน การเลือกแฟน การเลือกงาน แล้วก็พฤติกรรมการใช้ชีวิตของเราทั้งหมด จ้ายเองก็เพิ่งรู้ว่า therapy อะมันมีหลายแขนงมากๆ แต่ละคนเนี่ยเขามีวิธีการ express ตัวเองไม่เหมือนกัน อย่างบางคนเนี่ยชอบพูด บางคนต้องใช้การเขียน บางคนต้องใช้ body movement รู้ไหมทุกคนว่ามันมีแบบ dancing therapy อะคือเป็นการบำบัดด้วยการเต้น ซึ่งอันเนี้ยเป็นอีกอย่างหนึ่งเลยที่จ้ายพยายาม work on มากๆ ก็คือเรื่องของ childhood trauma การที่เราได้บำบัดความเครียดในวัยเด็กอะมีประโยชน์มากๆในการรักษาแล้วก็พัฒนาตัวเอง ซึ่งมันไม่จำเป็นต้องเป็นการบำบัดอะไรไปหาหมอ แค่ตื่นมาแล้วเราฟังพอดแคสต์เกี่ยวกับจิตวิทยาการรักษาพัฒนาจิตใจ แค่นี้ก็เป็นการบำบัดตัวเองที่ทำได้ง่าย ๆที่บ้านแล้ว อย่างส่วนตัวพอได้คุยกับนักบำบัดก็ฟังนะว่าอ๋อตัวจ้ายเองอะเราเป็นคนที่แบกความรู้สึก guilt ไว้เยอะมากๆ หลาย ๆ อย่างอะไม่ใช่เรื่องของเราด้วยซ้ำอาจจะเป็นเรื่องของคนในครอบครัว แต่เวลามันมีปัญหาอะไรปุ๊บอะเราจะชอบไปเอาปัญหาของคนอื่นอะมาแบกไว้กับตัว แล้วก็พยายามแก้ไขปัญหาที่ไม่ใช่ของเราอะจ้ายเป็นคนที่แบกความรู้สึกไว้เยอะมากๆนะคะ แล้วก็ไม่แบ่งปันไม่แชร์ให้ใครรับรู้ ซึ่งเขาบอกเลยว่าถ้าจ้ายได้คลายปมความเจ็บปวดอันเนี้ยของเราในวัยเด็กอะมันจะทำให้เราเติบโตได้อย่าง healthy แล้วก็สวยงามกว่านี้ เราจ้ายเองก็สามารถที่จะมีความสุขมากกว่านี้ได้เยอะเลย ข้อ เจ็ด นะคะก็คือ finance plan ปีนี้เป็นปีที่ใช้เงินน้อยมากกว่าปีที่ผ่านมา รู้สึกว่าไอ้ความตื่นเต้นอยากได้นู่นอยากได้เนี่ยมันน้อยลง ช้าลงในการตัดสินใจที่จะซื้ออะไรสักอย่าง ซึ่งมันเป็นสัญญาณที่ดีนะว่าเรากำลังโตขึ้น คิดถึงอนาคตมากขึ้น จะใช้เงินอะไรก็คิดช้าลง คือจริงๆจ้ายเป็นคนที่ตามใจตัวเองนะ คือไม่ขี้เหนียวกับตัวเองเลย เป็นคนที่ใช้เงินเต็มที่ แต่จ้ายไม่ได้มองว่าตัวเองเป็นคนฟุ่มเฟือย บางอย่างอะถามว่ามันจำเป็นทุกชิ้นไหมที่เราซื้อก็อาจจะไม่ แต่ของบางอย่างอะถ้าคิดว่าซื้อมาแล้วแล้วมันมีประโยชน์ต่อเรา ต่อให้เป็นแค่ทางใจ นะ แต่มันไม่ได้มากมายเกินที่เราจะหาได้อะจ้ายก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็น privilege ที่จ้ายอยากจะให้กับตัวเอง เพียงแต่ว่าการใช้เงินของจ้ายอะเราก็ต้องวางแผนให้มันเด็ดขาดหน่อย ส่วนตัวจ้ายจะมีbudget รายเดือนให้กับตัวเองเลยนะคะ ว่าเราจะใช้เงินเท่าไหร่ เดือนไหนที่ใช้ไม่ถึงอะจ้ายก็ไม่ได้มาทบยอดเป็นสำหรับแบบเดือนถัดไปนะ ก็คือจะเอาไปโยนใส่ใน saving เลย และอย่างส่วนตัวเนี่ยจ้ายก็จะมีbudget ให้ตัวเองซื้อของชิ้นใหญ่ได้ หนึ่ง ชิ้นต่อปี เป็น feel แบบของขวัญวันเกิดให้ตัวเอง ซึ่ง limit ของราคาของชิ้นนั้นอะมันก็จะขึ้นอยู่กับผลประกอบการของเราในปีนั้นๆ ว่าเราสามารถที่จะซื้อได้มากน้อยแค่ไหน เวลามีทริปจะไปเที่ยวต่างประเทศอย่างเงี้ยจ้ายก็จะกันเงินไว้ก่อนส่วนหนึ่งเลยในแต่ละเดือน เพราะฉะนั้นเงินที่เราจะใช้ได้ allowance ในต่อเดือนเนี่ยมันจะน้อยลง เพราะว่าจ้ายจะพยายามไม่ไปกินใน savings เลยถ้าไม่จำเป็น แต่ว่าอย่างทริปไอซ์แลนด์ที่ผ่านมานะคะ อันนั้นคือค่อนข้างฉุกละหุกเลย คือไม่ได้plan ไว้ก่อนว่าจะไป แล้วทริปนั้นของจ้ายคือตกมา สองแสน คุณแม่เนี่ยออกให้แสนหนึ่งอีกแสนหนึ่งอ่ะคือเราก็ต้องแบกเอง ซึ่งตอนแรกอ่ะคิดหนักมากว่าแบบจะไปดีไหมเพราะแสนหนึ่งอ่ะเรารู้สึกว่ามันเป็นเงินที่เยอะมาก แต่คิดไปคิดมาก็รู้สึกว่าเฮ้ยครั้งหนึ่งในชีวิตอะเราทำงานขนาดนี้ เราน่าจะอนุญาตให้ตัวเองไปได้นะ ซึ่งพอไปอ่ะไม่เสียดายเงินสักบาทเลย เพราะว่ามันสวยมากๆ ซึ่งอันนั้นนะมันเหมือนเป็นการที่เรายืมเงินจากใน savings ไปเที่ยวก่อน พอกลับมาจ้ายก็ใช้เวลาแบบ สาม เดือนในการที่แบบคืนเงินตรงนั้นไปเรื่อยๆ ตัดจากเงินเดือนที่เราหาได้นะคะ เพราะสุดท้ายอย่าลืมว่าเราทำงานเพื่อใช้ชีวิตไม่ได้ใช้ชีวิตเพื่อทำงาน and you'll never be as young as you are now อะไรที่รู้สึกว่าทำได้ในตอนนี้แล้วเรามีกำลังที่จะทำมีเงินที่สามารถทำได้ อยากให้ทุกคนนะให้โอกาสตัวเองได้ทำอย่ารอเวลามากจนเกินไป อยากไปเที่ยวก็ไป เงินใช้ไปสุดท้ายก็หาใหม่ได้ ขอแค่เราแบบวางแผนล่วงหน้า แล้วก็อย่าใช้ชีวิตบนความประมาทแค่นั้นก็พอนะคะ ข้อ แปด นะคะก็คือ work life balance ช่วงหลังอะรู้สึกว่าตัวเอง balance การทำงานกับการพักผ่อนได้ดีมาก จะมีเครียดก็เป็นช่วงๆ ซึ่งเอาจริงๆเป็นเรื่องปกติมากเลยในการทำงาน แต่ถ้าช่วงไหนที่รู้สึกว่าเออมันตันมากมันหน่วงมากคิดงานไม่ออกจ้ายก็คือเอาตัวเองไปเที่ยวเลย อย่างล่าสุดก็คือเปลี่ยนบรรยากาศบินไปหาบีมที่กระบี่แล้วก็ไปอยู่ สี่ วัน สาม คืน แล้วก็ได้ไปเรียนทำขนม ซึ่งแบบสนุกมากทำอะไรที่เราไม่เคยทำแล้วยิ่งเป็นการทำเบเกิลด้วยบีมบอกเลยนะคะว่าเบเกิลเป็นอะไรที่ขึ้นรูปยากมาก แต่พอเราทำออกมาได้สำเร็จมาออกมาเป็นชิ้นที่เราเห็นในมือเราอะเรารู้สึกภูมิใจในตัวเองมากเลย แล้วช่วงที่ทำประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงอะมันเป็นอะไรที่เราจดจ่ออยู่กับสิ่งที่เราทำตรงหน้า เราไม่ได้คิดเรื่องงานไม่ได้คิดเรื่องอย่างอื่นเลย รู้สึกว่าเหมือนได้ทำสมาธิได้ไป escape จากความคิดในหัวอะไรของเรา ตัวมันเบาขึ้น ใจมันก็เบาขึ้น สุดท้ายแล้วจ้ายมองว่า work life balance คือการที่เราทำทุกอย่างอย่างเต็มที่ เวลาทำงานก็เต็มที่ เวลาพักผ่อนก็ต้องเต็มที่เหมือนกัน อะไรที่มันมากเกินไปหรือน้อยเกินไปอ่ะมันก็ไม่ดีทั้งนั้นนะคะ แต่การ balance ของแต่ละคนอ่ะมันไม่ได้เท่ากันเนาะ แต่รู้สึกว่าสุดท้ายแล้วอ่ะทุกคนก็ต้องมองหาการ balance ของตัวเองที่มันตอบโจทย์ชีวิตตัวเองมากที่สุด ข้อ เก้า นะคะก็คือเรื่องของ relationship ไม่ใช่กับคนอื่น แต่คือกับตัวเอง เราจะรู้สึกว่ามันคือพื้นฐานของการใช้ชีวิต แล้วก็การมีความสัมพันธ์ในทุกรูปแบบเลย เขาบอกว่าการที่เรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเอง จะช่วยให้เราเห็นคุณค่าตัวเอง เสริมความมั่นใจ แล้วก็เคารพในตัวเอง พอเราเคารพในตัวเองเนี่ย เราจะรู้จักที่จะ set boundaries จากคน toxic เพราะเรารู้สึกว่าเรามีคุณค่า แล้วเราสมควรได้รับสิ่งที่ดี เราจะเติบโต mature มีความเป็นผู้ใหญ่ขึ้น เพราะเราเข้าใจตัวเอง มองตัวเองชัดเจนขึ้น เราจะมองเห็นความผิดพลาดของเราในอดีต แล้วก็มาปรับใช้กับปัจจุบัน แล้วก็อนาคตทำให้เราเป็นคนที่มีคุณภาพมากขึ้น อีก benefit หนึ่งเลยที่จ้ายรู้สึกว่าอยากทำให้ได้มากๆ เขาบอกว่าการที่เรามีสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเองจากภายในอ่ะ มันจะช่วยให้เราควบคุมอารมณ์ได้ดีขึ้น ปัญหาอะไรต่างๆ ที่เข้ามา เราจะรับมันมาด้วยใจที่เปิดกว้าง ใช้สติแล้วก็ปัญญาในการแก้ไขปัญหามากกว่าการแก้ไขปัญหาด้วยการใช้อารมณ์ ซึ่งอันเนี้ยเป็นอะไรที่ส่วนตัวจ้ายัง struggle มากๆ แล้วก็ยังต้อง work on ตรงเนี้ยอีกเยอะเลย เพราะว่าจ้าเป็นคนที่ emotional มากๆ แล้วก็ปัญหาอะไรที่เข้ามาอย่างแรกเลยคือเราใช้อารมณ์ก่อน แล้วค่อยเป็นสติตามมา บางอย่างก็ยังเป็นการแก้ไขปัญหาด้วยอารมณ์ เราไม่ต้องใช้ใจที่เปิดกว้างมากๆเลยนะ ในการที่เราจะมองเราในสิ่งที่เราเป็นจริงๆอะเพราะว่าแน่นอนมันไม่มีใคร perfect เราก็อาจจะมีมุมที่เราไม่ได้อยากจะยอมรับมันอะมันก็เป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลา แต่จะมองว่าถ้าเกิดว่าเราเปิดใจให้ตัวเองจริง ๆ เราก็สามารถที่จะมาปรับใช้แล้วก็เป็นตัวเราในเวอร์ชันที่มันดีขึ้น และแน่นอนนะคะ การที่เรามีความสุขด้วยตัวเองได้ใช้ชีวิตด้วยตัวเองได้ เราจะพบกับความสุขที่แท้จริง ไม่จำเป็นต้องได้รับการเติมเต็มจากใคร เขาบอกว่าแฟนเพื่อนหรือครอบครัว จริง ๆ อันเนี้ยมันเป็นโบนัสในชีวิตเราทั้งนั้นเลยนะ แต่สุดท้ายแล้วทุกคนควรที่จะเรียนรู้ที่จะมีความสุข แล้วก็อยู่ได้ด้วยตัวเอง ข้อ สิบ ก็คือ boundaries ตัดคนไม่ดีออกจากชีวิต จริงๆ ข้อเนี้ยก็คือต่อมาจาก relationship with myself ที่จ้ายพูดนั่นแหละ แต่ข้อเนี้ยเป็นข้อที่จ้ายอยากแยกออกมาพูดถึงมากๆ เพราะรู้สึกว่าหลายๆ คนก็ struggle กับการที่มีคน toxic ในชีวิต แล้วเราไม่รู้ว่าตัดเขาออกไปได้ยังไงจ้ายเคยมีเพื่อนคนหนึ่งที่เราให้ใจมากๆ ช่วยเหลือทุกเรื่องถึงแม้ว่าเออเขาอาจจะไม่เคยช่วยเหลืออะไรเราเลยก็ตาม แต่คือเราก็ไม่เคยร้องขออะเออในเมื่อเขาต้องการความช่วยเหลือจากเราอะไรที่เราช่วยได้เราก็อยากช่วย แล้วจ้ายก็เต็มที่กับ friendship นั้นแบบมากๆ จนมันมีเหตุการณ์หนึ่งที่ได้เจอแล้วจ้ายรู้สึกว่าเฮ้ยเรารับไม่ได้เลย รู้สึกผิดหวังแล้วก็เสียใจมาก ตอนแรกอะเราก็พยายามที่จะ move on จากเหตุการณ์นั้นแล้วก็เป็นเพื่อนกันต่อ แต่ทุกคนนึกออกไหมว่าบางอย่างมันเกิดขึ้นแล้วอะความรู้สึกเราอะมันไม่เหมือนเดิม struggle ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง เพราะเรารู้สึกผิดถ้าเราจะตัดเขาออก มานั่งคิดกับตัวเองแล้วถามตัวเองว่าเขาสมควรจะมีเราเป็นเพื่อนไหมไอ้ความรู้สึกทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นตอนเนี้ยมันเป็นเพราะว่าเขาไม่ดีกับเราถูกไหม พอตอบคำถามตัวเองได้แล้วก็รู้สึกว่า อืม ตัดเถอะต่อให้เป็นเพื่อนกันมานาน อาจจะมีช่วงเวลาดีๆด้วยกันสุดท้ายเราต้องหันมาถามตัวเองว่าการที่มีเขาอยู่อะมันดีหรือไม่ดีสำหรับเรา สุดท้ายแล้วทุกคนควรที่จะเลือกตัวเองก่อน จากเหตุการณ์ครั้งนั้นนะทำให้จ้ายฉุกคิดสิ่งนี้ขึ้นมา แล้วจ้ายรู้สึกว่าจ้ายจะ hold on to this thought for the rest of my life ก็คืออย่าเสียสละตัวเองให้กับคนที่ไม่สมควรได้รับจากเราเลย เพราะเราก็สมควรได้รับความรักแล้วก็ความจริงใจรูปแบบเดียวกันเลยกับที่เราให้กับคนอื่น เพราะฉะนั้น รักตัวเองมากๆ ให้เกียรติตัวเองมากๆ นึกถึงตัวเองมากๆนะคะ โอ้โห ทุกคนเป็นการพูดที่ยาวนานมาก เริ่มตั้งแต่ฟ้ายังไม่มืดจนตอนนี้คือมืดแล้ว ตอนนี้หนึ่งทุ่ม และนี่ก็คือ สิบ ข้อของการดูแลตัวเองในวัย ยี่สิบห้า ของจายนะคะ เป็นคลิปที่แบบตื่นเต้น แล้วก็อยากจะมาแชร์กับทุกคนมากๆ หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะ แล้วก็ถ้าใครมีอะไรอยากจะมาแชร์ มาแชร์กันได้เลยนะ คือจ้ายอะอยากอ่าน แล้วก็อยากฟังความคิดของทุกคนมากๆ เพราะสุดท้ายแล้วอะจ้ายอยากให้ช่อง YouTube Community ตรงเนี้ยของเราอะมันเป็น community ที่แบบเหมือนครอบครัวเหมือนพี่น้องเหมือนเพื่อน เรามาแชร์ความคิดการใช้ชีวิตมาเล่าสู่กันฟังได้ เพื่อมาเติบโตเป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ดีขึ้นไปเรื่อยๆไปพร้อมๆกัน และแน่นอนนะคะว่าตัวโตได้ความคิดโตได้ แต่ผิวหน้าขอเด็กตลอดไป อย่าลืมใช้ EUCERIN Epicelline Serum ด้วยนะคะ เดี๋ยวจ้าจะแปะข้อมูลแล้วก็ช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ด้านล่างนะ บ๊ายบาย